นงเยาว์ ช่างคำ แต่ปัจจุบันเป็นนงเยาว์ คุ้มเพื่อน
อ๋อแม่เกี่ยวข้องกับคนในรูปยังไงครับ
อ๋อ เป็น
เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นหลานคนในรูปชื่ออะไรนะครับ
แม่อุ้ยเขียวช่างคำ
พ่ออุ้ยหนานใจช่างคำผู้สร้างบ้าน
ใช่ไหมครับ
เหมือนหนานหนานหนานโขนเลย เกิดมาก็เห็นเลย เห็นแล้วอ่อนนักเรียนน่ะ เดินผ่านนี่ก็เห็นแล้ว